มี Toyota Fortuner Legender เข้าใหม่ครับ สีแดงผมบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยนอกจากราคาเขาจะลงแล้ว ยังได้ของแต่งด้วย เจ้าของใส่ Profender นะครับ มี gas tank มาด้วยนะครับ แล้วก็มีล้อของ Lenso นะครับ สวยงามเลยนี่นะครับ พร้อมยาง นะฮะ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์เพียง 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ รถคันนี้คือ Toyota Fortuner 2.4 Legender รถสีแดงเป็น Black Top ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมก่อนว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างแรกต้องบอกก่อนเลยนะครับ กล้องรอบคันมีมาให้ กล้องด้านหน้าอยู่ตรงนี้ ด้านข้างจะอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคนะ สภาพตัวสีเนี่ยก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับนี่นะครับ อาจจะมีสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆครับ แต่สภาพตัวสีโดยรวมก็ยังสวยงามนะครับ ดูได้เลยนะครับ บันไดเสริมข้างไม่มีแตกนะครับ ตัวล้อเนี่ยโอ้โหใหญ่สมฐานะส่องเข้าไปดูให้คุณผู้ชมดูหน่อย เดี๋ยวเราจะไปส่องด้านหลังอีกทีเนาะ โอเคนะคุณผู้ชมดูสภาพสีฝั่งนู้นกันต่อนะครับ สวยงามนะฮะ บันไดเสริมข้างไม่มีแตกนะครับ มาดูล้อเห็นไหม สวยงามนะโห เฉพาะชุดนี้นี่ก็หลายตังค์เลยนะ ล้อ Lenso พร้อมยางเนาะก็ต้องมี 50,000 บวกๆนะ ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงนะครับ มา คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,400 ซีซีพละกำลัง 150 แรงม้านะครับ แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างรถยนต์นะครับ มาดูทางนี้ เลเบลมอกแล้วก็แผ่นเพจนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ โอเคนะโครงสร้างนี่นะครับ น็อตไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูคานน็อตข้อต่อโครงสร้างนะครับ ไม่มีแกะนะครับน็อตตัวนี้ด้วยนะครับ ข้อต่อโครงสร้างไม่เคยแกะเลยนะครับ ฝากระโปรงก็ไม่มีแกะนะครับ ด้านหน้านะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ โอเค รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับประกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ถ้าไม่ชอบสามารถแกะออกได้นะครับ ไม่ทำลายสีรถนะสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ โคมไฟหน้ามาดูเลยครับ ไฟหน้าจะเป็น LED นะครับ แล้วก็อันนี้ต้องบอกก่อนไฟ daylight ก็หล่อเหลามากนะครับ ไฟตัดหมอกก็หล่อเหลา แล้วก็ไฟเลี้ยวของเขาจะเป็นแบบ sequential ก็คือจะวิ่งแบบนี้ด้วยนะครับ มาแต่เราจะดูแผงข้างย้อนจากทางด้านนี้ไปแล้วกันเนาะอาจจะกล้องนำไปก่อนเลยแล้วถ่ายย้อนกลับมาครับ ก่อนไปให้ดูนี่กล้อง อยู่ใต้กระจกนะครับ ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมเปิดออกมา แผงข้างสวยๆเลยนะครับเห็นไหมครับสภาพแผงข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ คอนโซลนะครับ สวยๆเลยนะครับ ย้อนกลับไปหน่อยครับ อีกบานหนึ่ง สวยๆเลยนะครับ โอเคนะ มาย้อนดูให้หมดก่อน ทางนี้ทางนี้ แดดแรงนิดนึงนะครับวันนี้ นี่ครับคอนโซลนะครับ คอนโซลสวยๆนะครับแผงข้างสวยๆพวงมาลัยสวยๆเลยนะครับ เห็นไหม แผงข้างสวยมากนะโอเคแผงข้างฝั่งนี้ต่อ นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ แผงข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะไปดูท้ายต่อ Legender เนี่ยท้ายก็เตะเปิดได้เนาะแล้วก็กดเปิดด้วยรีโมทก็ได้ด้วยหรือจะเปิดง่ายๆเลยก็ได้นะครับ ก่อนเข้าเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนเห็นไฟท้ายไหมหล่อเหลามากนะครับ ใหญ่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็น sequential ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยเซ็นเซอร์มีมาให้นะครับล้ออะไหล่อยู่ด้านใต้ มีครบเลยนะครับให้ดูหน่อยว่าทำอะไรมาบ้างตากล้อง เห็นไหมให้ดูหน่อยช่วงล่างเป็นไง ช่วงล่างจัดมาให้แล้วนะครับโอเคพอครับมาขึ้นมา มีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนี่นะครับวิธีการเตะเปิดเตะปิดอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้วิธีการตั้งความสูงนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ เข้ามาดูภายในกันนะครับภายในก็จะเป็นเบาะ3แถวนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ แถว3จะเป็นการแขวนขึ้นด้านข้างนะครับดูเพดานนะครับ ก็จะคุมโทนนิดนึงนะครับคันนี้เจ้าของเดิมปูพรมมาทั้งคันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดพรมให้ดูก่อน สภาพพรมสวยๆเลยเนาะ แอร์เราก็มี3แถวดูน็อตฝาท้าย น็อตไม่มีแกะขันไขนะครับฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ การันตีโครงสร้างสวยนะครับปิดฝาท้าย ไปตากล้องเข้าฝั่งนี้ดูเบาะหลังกันนะ คันนี้สภาพดีนะครับไมล์60,000เท่านั้นนะครับ มาดูเลยเบาะด้านหลังสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ สภาพเบาะสวยงามมากๆนะครับโหไร้ตำหนิเลย ปุ่มแอร์อยู่ตรงนี้มีไฟส่องสว่างนะครับสีขาวเนาะ LED เนาะมีช่องชาร์จไฟ2ตำแหน่งนะครับเป็น USB นะครับ มีปลั๊กไฟตรงนี้มาให้นะครับ นี่เป็นปลั๊กเลยนะ มีที่แขวนถุงลูกชิ้นนะครับรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมอันนี้มีทั้ง2ฝั่งนะครับ Fortuner ก็พับเบาะง่ายๆเลยนะครับแค่นี้เองนะครับดึงตัวด้านข้างนะพับขึ้นได้เลยนะครับเอากลับมาก็วางลงไปอย่างนี้ง่ายๆนะครับเอนเบาะได้นะครับถ้าอยากเอนเยอะๆเบาะแถว3ต้องวางลงมาด้วยตอนนี้มันจะติดเบาะแถว3นะเลยเอนได้ประมาณนี้นะครับ มาดูเบาะหน้ากัน ก่อนขึ้นเบาะหน้าเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนดูสภาพเบาะเป็นหลักก่อน เห็นไหมครับ สภาพเบาะสวยงามนะสวยงามหมดเลยนะครับ สวยงามหมดเลย ขออนุญาตขึ้นนะครับ โอเค เปิดแอร์ ออโต้แล้วกัน โอเคครับ เบาะหนังเนี่ยสภาพสวยนะผมให้ดูไปแล้วเพดานคันนี้ก็ไม่มีร่องรอยการเจิมนะครับขออนุญาตนะครับโทษทีครับ ที่คาดผมหลุด <laughs> โอเคคอนโซลสวยๆไม่มีรอยเลยเห็นไหมไร้รอยตำหนิแล้วก็ Legender จะมีเก๊ะบน แล้วก็เก๊ะล่างนี่มี soft close ด้วยนะครับเก๊ะบนเนี่ยจะมีช่องแอร์นะครับนี่เห็นไหม จะมีช่องแอร์อยู่ถ้าเอาน้ำเข้าไปวางก็กลายเป็นน้ำเย็นแหละข้อควรระวังแนะนำนะครับอย่าเอาอะไรที่เป็นแบบ ชื้นไม่ได้เช่นตลับแป้งพระเครื่องอะไรไปวางนะเดี๋ยวจะเสียหายเอาได้นะครับก็วางพวกของใช้พวกพลาสติกแว่นอะไรเงี้ยพอได้อยู่ผมคิดว่าอาจจะไม่เสียหายอะไรเท่าไหร่นะครับ โอเคหน้าจอตรงกลางตอนนี้แสดงผลกล้องรอบคันให้ดูอยู่อันนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับสะดวกมากๆนะครับแอร์นะครับอันนี้ไม่ได้เป็น Dual Zone นะอันนี้จะเป็นปุ่มแอร์หลังนะครับ แล้วก็มี power outlet นะครับอันนี้ก็เป็น wireless charger นะครับแล้วก็มี ที่วางแก้วนะครับด้านหน้ามี6ตำแหน่งเลยนะมีโหมด Eco Mode Power Mode ทำไมต้องให้โหมดมาเนาะก็บางทีวิ่งในเมืองนะครับไม่อยากจะต้องใช้ความเร็วอะไรเท่าไหร่นะรถติดบ้างก็กดเป็น Eco Mode ไปก็พอนะครับ นี่นะครับก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้นะครับพวงมาลัยนี่เจ้าของเดิมเขามีไปตกแต่งมานิดหน่อยนะครับ สวยนะ แต่ข้อดีคือผมว่ามันจับกระชับมือดีนะแล้วก็มันจะไม่ได้มีแต่ texture ที่ลื่นนะครับมันจะมีเหมือนเขาเรียกกำมะหยี่เนาะ สวยนะแล้วก็มี cruise control อยู่หลังพวงมาลัยนะครับนี่เลขไมล์69,000นะ ผมถือให้นะตากล้อง เลขไมล์69,000นะครับโอเคนะคุณผู้ชมอัตราบริโภคน้ำมันก็ประมาณ10กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับใช้ได้เลยตรงกลางรถก็มีไฟส่องสว่างพร้อมนี่ครับที่เก็บแว่นให้มาด้วยนะครับม่านบังแดดนะครับก็มีไฟแต่งหน้าให้มาแต่แสงสีเหลืองเนาะไปเปลี่ยนเป็นแสงสีนวลหรือสีขาวน่าจะดีกว่า กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับนะที่เขาบอกว่า Legender เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ Toyota ไม่กักสเปค ก็ตามที่เห็นนะครับออปชันให้มาเยอะจริงๆเนาะโอเคครับคุณผู้ชมคันนี้สภาพดีเลยล่ะ ขอย้ำอีกทีครับรถคันนี้คือ Toyota Fortuner Legender เป็นรถปี 2020 ราคาป้ายแดง 1,566,000 บาท แต่ว่ายังไม่รวมของแต่งนะของแต่งอีกเป็นแสนเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็คันนี้ผมบอกเลยนะครับแต่งมาแน่นสวยพอดีมากๆที่สำคัญตอนขับ test เนี่ยโช้คตัวนี้นุ่มนวลมากๆนึกว่าขับแคมรี่แต่อยู่สูงแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ของแต่งอีกราคาเป็นแสนก็จัดไปเลยนะครับแต่ราคาเบาสบายมากราคาคันนี้เหลือเพียงแค่ 189,000 บาทเท่านั้นใครสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขา กาญจนาภิเษกนะครับทางเรามีรถให้เลือกอีกมากมายหลายคันเลยนะครับโหยาวไปถึงนู่นเลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับวิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถและวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ